Think I just remembered something. I think I left the faucet running. Mama was a feeling huffing tough. Darling, you're just soaking in it, but I know you'll get out the minute. You notice all your fingers burning up. I'm tired of being careful, tiptoe, trying to keep the water warm. Let me under your
สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา unboxing กันอีกแล้วนะคะ ก็เห็นกล่อง Gucci เห็นถุงกระดาษ Gucci แบบนี้อย่าเพิ่งเบื่อก่อนนะ วันนี้เราจะมาเอาใจสำหรับคนที่เป็นนักสะสม sneaker นะคะ ก็วันนี้เราจะมาเปิดกล่องรองเท้าผ้าใบของ Gucci ค่ะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าหน้าตามันเป็นแบบไหนก็ต้องตามเข้าไปดูในคลิปนี้ได้เลยนะอ่าเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ที่ได้มาก็เป็นถุงกระดาษแล้วก็เป็นกล่องนะคะ แล้วก็รวมถึงแคตตาล็อกที่เคยได้ตอนที่ซื้อกระเป๋าด้วยนะคะ ก็เขาก็แถมมาเหมือนกันแบบนี้นะคะ เป็นแคตตาล็อกของ Gucci นะคะ กินกล่องคือดีงามมากเลยอะโอเค เปิดกล่องออกมานะจ๊ะ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นี่นะคะแตนแตนแตนนี่เลยค่ะ ก็เป็น sneaker ของ Gucci นะคะ ที่เลือกมาเนี่ย ก็จะเป็นลายหัวใจตัวนี้นะคะ เป็น Red Heart ตัวนี้นะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยรองเท้าผ้าใบของ Gucci เนี่ย sneaker ของ Gucci เนี่ยเขาก็จะมีลายเยอะมาก ก็จะเป็นพวกเป็นรูปผึ้ง เป็นรูปสับปะรด แล้วก็เป็นรูปต่างๆ ที่แบบที่คนเขานิยมกันนะคะ แต่ว่าที่เลือกลายนี้มาเพราะว่าเห็นไหมคะ มันจะมีหัวใจตรงนี้ แล้วก็ตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ เวลาใส่แล้วมันจะดูเด่นมากเลยนะ สิ่งที่เป็นปัญหามากที่สุดสำหรับ sneaker ของ Gucci นะคะ ก็คือไซส์นะคะ ไซส์เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นไซส์ไล่ตั้งแต่ สามสิบหก ไปจนถึง สามสิบเก้า เลย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเขาไม่ได้มีแค่ไซส์ สามสิบเก้า ธรรมดา เขาจะมีไซส์ สามสิบเจ็ด ครึ่ง สามสิบแปด ครึ่ง สามสิบเก้า ครึ่ง ซึ่งจริงๆ เวลาเราเลือกเนี่ย เราก็ต้องลองเราให้มันพอดีกับเท้าด้วย ไม่ใช่ว่าเราจะไปซื้อโดยที่เราไม่ลองเนี่ย อาจจะผิดพลาดตรงนะคะ หรือว่าจะเรียกว่า case study ก็ได้ เป็นตัวอย่างการศึกษานะ ก็ตอนเข้าไปปุ๊บ คือพนักงานเป็นคนขาย เป็นผู้ชายหล่อมาก เพราะว่ากลับไปแล้วพอดีว่าวันนั้นคนที่ซื้อกระเป๋าที่เป็นคนจีนที่คราวที่แล้วอ่ะเขาไม่อยู่ ก็เลยแบบไปก็เป็นพนักงานผู้ชายแล้วแบบหล่อมาก แล้วเขาก็จะมาลองรองเท้าให้เรา แต่ความที่เราอายเท้าเนาะ เราก็เลยแบบอุ๊ยเหนียมอายนิดนึง ก็เป็นการลองแบบรีบๆ แล้วไม่ได้แบบแบบดูให้ดีก่อน ปรากฏว่าได้ไซส์สามสิบเจ็ดมา ปรากฏว่าฟิตมากแล้วก็แน่นมาก พอลองมากลับมาลองมาใส่ที่บ้านเนี่ย ตรงนิ้วเท้าเนี่ยมันจะโผล่มาจากตรงนี้เลย ทีนี้ก็เลยเอากลับไปเปลี่ยน ซึ่งตอนแรกก็ลังเลว่า เอ๊ะ เขาจะให้เปลี่ยนหรือเปล่า สุดท้ายเขายอมให้เปลี่ยนค่ะ ก็ได้เป็นไซส์สามสิบเจ็ดครึ่งมา แต่จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าจริงๆใส่สามสิบแปดก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูที่ detail ของรองเท้ากันนะคะ ก็ ใครที่สะสมรองเท้า sneaker นะก็ Gucci เนี่ยจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเลยที่จะต้องสะสมไว้เป็นคอลเลกชันนะคะ ของรุ่นนี้นะคะเขาจะมีหัวใจตรงนี้อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ แล้วก็ด้านข้างแล้วก็มี signature ของ Gucci ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูตรงส่วนของด้านหลังนะคะ มันเท่ตรงนี้เองเห็นไหม ด้านหลังนะคะที่เป็นอ่าหนังงูตรงนี้นะคะ ที่เป็นหนังงูเงาตรงนี้เขาจะเป็นสีเขียวแล้วก็สีแดงแบบนี้เลย สองสีจะไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็จะมีพิมพ์คำว่า Gucci อยู่ด้วยเห็นไหมเอ่ยนี่ คือเฮ้ยมัน มันสวยมากเลยอะเราก็แบบ พอใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะดูแบบว่ามันจะดูเท่เลยอะเออให้ดู เห็นไหมคะใส่แล้วมันจะดูแบบว่าสะดุดตามากเลยตรงที่เป็นหัวใจตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ มาดูที่ตัวพื้นนะคะ ก็จะคล้ายๆกับรองเท้าผ้าใบทั่วไปเลยนะคะ คล้ายๆกับ sneaker ทั่วไปนะคะ จะเห็นตรงนี้เขาจะมีลายของเขานะคะ แล้วก็จะมีคำว่า Gucci นะคะ Made in Italy ตรงนี้นะคะ เห็นไหม Gucci Made in Italy ตรงนี้ นะคะ ก็จะเป็นลายแบบนี้เลย ในกล่องนะคะเขาก็จะมีเป็น การ์ดต่างๆมาให้นะคะ วันเดือนปีผลิตแล้วก็เป็น ชื่อรุ่นแล้วก็วัสดุ material ที่เอามาใช้ทำรองเท้านะคะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยตรงนี้ แล้วก็มีภาษาต่างๆด้วย แล้วก็จะมีถุงผ้ามาให้แบบนี้นะคะ ก็เป็นถุงผ้ามาสองอันแบบนี้เลยนะคะ นี่เอาไว้ใส่รองเท้านะคะ ได้มาสองชิ้นแบบนี้ ก็จะมี คำว่า Gucci ตรงนี้ด้วย ก็เป็นถุงผ้าคล้ายๆกับถุงผ้าของกระเป๋าแต่ว่าเราได้สองใบนะคะ แล้วก็ในส่วนของอันนี้นะคะ ก็จะเป็น receipt แล้วก็เป็นใบเสร็จ ซึ่งเราต้องจำเป็นต้องเก็บไว้นะคะ เพราะว่า อันนี้เวลาที่เราส่งซ่อมหรือว่าใบรับประกันเนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวนี้เลย ซึ่งเนี่ยมันจะบอก อ่าวันที่เราซื้อแล้วก็ เวลาที่เราซื้อนะคะ แล้วก็เราชำระเงินนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น วอนนะคะ น่าจะถูกนะ เจ็ดแสนสองหมื่น วอนนะคะ ซึ่งเราใช้การ์ดที่เป็นส่วนลดนะคะ ก็อยู่เราได้ลดไปที่ หนึ่งแสน วอน ก็เท่ากับว่าเราซื้อคู่นี้ได้อยู่ที่ประมาณ หกแสนสองหมื่น วอน ลดไป สามพัน บาทเนาะ ก็วันนี้อาจจะไม่ได้ลองใส่ให้ดูนะคะ เพราะว่า เอ่อวันนี้แต่งตัวไม่เข้ากับรองเท้า sneaker เลยเนาะ ก็ก็มาโชว์ให้ดูแบบนี้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้คงต้องไปแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา unboxing อะไรก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะคะ
Think I just remembered something. I think I left the faucet running. Mama was a filling up the tub.